มีแต่ป้าบีบออก
ครับสวัสดีครับผมพี่น้อง
ครับ
ยูทูบเบอร์ครับนี่วานแหครับนี่ฝากช่องสีโชครักษาด้วยนะครับ เบื้องนี่ครับปลาไทย ใส่งามๆแม่สวยๆกำลังถือครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วนี่ครับ
มาทันบ่ล่ะ
<laughs> มานี่ครับ อันนี้เจ้าของหนองครับบ่มือเฮือนจักเทือครับ
โอ้ย
แต่จด
ผมมาเฮ้ย
<laughs> เจ้าของหนองครับนี่
เดี๋ยวเข้า
ใส่จดเขาว่าเขาที่จุดถูกหาเขาก็เลยว่าไปหาถูบอยู่หาบ่ถูกบ่ท่านพออยู่ นี่พลสครับ มีงานครับมื้อนี้ก็เลยบ่ฟ้าว
บ่มา
<laughs> เอาปลาก่อน อู้นหมวกแดงๆคือบ่แม่นต่อยหมวกแดงครับพุ่นเป็น พี่แจ็คหรือเจ้าของหนองครับ อีกคนหนึ่งแน่นั่นเจ้าของฝ่ายบอลไข่เพิ่นแตกเพิ่นว่า อันนี้หยังดอกนี่ มาจองมาแจงนี่เบาศูนย์คนโกเซียนเบ็ดมาแมนเซียนแห <laughs> โอ้กระไดกันสุผู้สุคนอยู่ครับ เอาหอดคิวผมเหรอ เดี๋ยว หยุดไปก่อน
มันสาย เข้าแน่หรอ
ทีมงานก็หลายครับนี่ เอาให้ถึงเลยเบาศูนย์
น้ำมันมาไปทาง
นั่นแหละคอยว่าคอยจะไปบนนั่นแหละ
น้ำหนักเขาสร้างไว้เมื่อเช้า
อืม
แหมันอยู่แหสองเส้นนี่
มองนี่มันมาจากปีเราต้องหูน้ำหนัก
ครับ ฟังด้านล่างก็เป็น10คนครับนี่ ด้านบนก็เป็น10ครับนี่
นี่จาก
ทีมงาน
มันไปไว
พ่ออะไรจักโต
บ่พอ
พอ
ตัวนี้
นาน
สองโต้นั่นแหละแลน
ได้อยู่ครับ ดีกว่าวานฟ้าวไปซื่อๆเด้
น้ำลงมาพระท่านหอดดีวะน้ำ อยู่ปลายเทิงบ้านนังไงหมูเสามันไหลบ่แห้งเนาะลบมาแต่หน้า ห้ามไหลจะ
เมื่อวานก็มาเฝ้ากับบ่แลนบ่ออกครับมื้อนี้ มื้อเช้านี้มาบ่ทันครับติดธุระ รถย่างหัว <laughs> เอาค้อนเจ้าต่อทั้งพุ่นนะคอยต่อพี่หำได้นี่
แนมอยู่มอง
<laughs>
เปิดเข้ามาแนมเห็นดี มองนี้มันแนม
จะปลามัน
เนาะ
ทั้งขึ้นทั้งลงครับปลานี่
มันแนมเห็นอยู่นี่
ปลาทั้งขึ้นทั้งลง กับทีมงานก็ ต้อง ต่อคิวกันครับ หว่านแล้วก็ต่อคิวกันว่า ผู้ใดอันนั้น เพราะว่าคนมันหลายเนาะ เฮาหว่านเฮาก็ต่อคิวกัน หว่านแล้วก็มาเก็บปูเก็บปลาแล้วก็ต่อคิวกันครับ ผู้นั้นก็จะได้ลงหว่านนำ แบ่งปูแบ่งปลากันสู่ผู้สู่คน มันไผมันมันครับ นี่ก็แนมเห็นเลยครับ แม่นมีแต่เซียนแหครับนะ เขาไปไก่ทายบ่ได้ครับ เพิ่นซ้อมเบิ่งปลามันแล่นเนาะ ครับ อ่ะ เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปครับ
มีใครจะมาซื้ออีกบ่นี่
ครับ
ขายตลอดวันเลยนี่
เจ้าของหนองเพิ่นกะหมานครับนี่ เจ้าของหนอง <laughs> เออ นี่ แห 2 เซน 5 หรือ 2 เซนนี่
2 เซน 5 ครับ
2 เซน 5 ครับ แหผมบ่ถืกครับ เมื่อกี้ ฟ้าว ว่าปลามันตึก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 อยู่จังได๋บ่ถืก เออ เซียนแหเป็นลำๆ เลยครับผม
มานั่งถือยาก็ลุงถือ ไปยืน
ถือ
แล้วยานคิว แล้วยานคิวแล้วหาย
คนหนึ่งบ่เห็น คนหนึ่งเห็นเนาะ
เขาวานเนี่ย แล้วก็ยืน
โอ้
ยืนกดดันเลย
2 เซน 5 ถึงจะได้เด้อ 3 เซนลอดป่องเมื่อกี้ เซียนแหเป็นเซียนแห หว่านฮอดเตาถ่าน เจ้าหว่านยังเอา
ยังบ่ทัน
ยังบ่ทันได้ลง โอ้ เอาก้อนยังแช่น้ำอยู่ โอ้
ก็คนดูนี่
เอาก้อนยังแช่น้ำอยู่
หลายกว่าเก่าล่ะ
หลายกว่าเก่าเหรอ
ปลาผมถุงขาดไหม
ไปหมดเลย
ปลาออกหมดเลยเมื่อกี้
ขายโลละ 50 ครับ ปลาหน้าทาน ขายไม่แพง
เมื่อกี้ของเสาเขาขาย หอบเอาเลย 60
เนี่ยมันขาย 100 ขายไป 100
ขายเลย
โอ้ เมื่อกี้นี่ห้าวมาวันนี้ว่าปลามันถืกตึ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 ก ปลามันถืกอยู่เด้ มันขาวอีหยังบ่
ปลามันลง
มันสิปลาตัวใหญ่
บ่ นี่เด้หนูนี่
บ่ โอ้
เฮ้ย กูดึงเอาหนึ่งมันสะดุดออกมา
เอาเลยเลยเว้ย
นั่นน่ะ เอา
เออ
นั่นละมันจะจกพอดี
เอา
ฮอดพุ่นแล้ว
เอา เอา
ลูกเมียผู้ใดว่าผู้ว่านแหดีแท้ ของบ้านคุณดินนั่นดิ ฮะ อยู่บ้านคุณดินนั่นดิ
สาวเป๋อบ่
บ้านคุณดินนั่น
นี่แหละคอยลงไปอันนั่นในหลุม มาแล้วครับนะ บาทละ3 4 5ก็คืออยู่ครับ ดีกว่าผมฟ้าวครับเมื่อกี้นี่ ผมบันลงไปห่าวอยู่ในหลุมมันนี่ครับนี่พลาดเลย
ห่าวก็แล้วเขาก็ไล่ลงไปฝุ่นอยู่แล้ว
ให้มันไล่ลง
ห่าวไล่ตัวมันจังสิมันห่าวตัดขึ้นมามันก็เพิ่ม มันจะปลาหน่อยขึ้น เฮ้ย
เซียนแหด้านล่างก็เป็น10ครับพุ่นทีมงาน เซียนแหกับมาหลากหลายหมู่บ้านครับต่างคนต่างมาหาอยู่หากินเนาะ สิได้ปลาไปตอนลูกตอนเมียผู้แน่ได้หลายก็ขายไปครับ บ่แพงครับซื้อปลาหน้าฐาน โล50 60 บาทครับ บ่แม่นว่า หวานบาทเดียวเต็มแหเลยเด้อครับ บาทละ4ละ5ครับ พี่หามเมื่อกี้ได้จักตัว
สามตัว
3ตัว
ปลาหลอนเนาะปลาเต็นออกน้ำเหี้ยกับหู
ผมข่อย3เส้นบ่เขาเลยเมื่อกี้
นี่เด้3เส้น2เนาะ น้ำเหี้ยกันเองมันบ่ได้ยอมมันนี่มันก็ ถ้ายอมแล้วไม่อยู่3เส้นเต็ม แหบ่ได้ยอม
เด้เลือดหมูเข้าขาเฮือนงานนะ
บ่เอายอม มันผุ
อ๋อ
เลือดหมูมันเข้ม
บ่
ไม่ได้ หาเปลือกมังคุดมาแซง
ของถมแหละเปลือกมังคุด
บ่มีสูตรบ่มีสูตร
บ่มีสูตร เกือบก็บ่มี สิสละชุดให้ดอก
ฟาวเลยเมื่อกี้ฟาว
น้ำห้องมันอยู่ดันมาน้ำตัวนี้มาว่าซั่น เดี๋ยวก็หือหือมา
นั่นเอาตัว เอาตัว โอ้ ป้าขึ้นตัวนี้เนาะ
ขึ้นนั่นแหละ
เออป้าขึ้นตัวนี้ ป้าว่าได้ลงตัวนี้ป้าขึ้นมา
โอ้
โอ้
ขั้น
โอ้ เอาพี่หำแล้วกับผมครับบัดนี้อุ้ยขาวแหเลยครับบัดนี้ ปลาแลนคืน
มีตัวสองตัว
แหขาว
เนี่ยมันไปวีดเลย
อ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ